HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับคุณวรยาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยทุกๆท่านครับผม สบายใจนะพวกเรา
สบายใจ
สบายใจ
อุ้ยคุณคุณคุณใส่สีดำแล้วเหรอ
ร้อนร้อน ร้อนขออนุญาตขออนุญาตใส่ชุดออกศึกก่อน
เดี๋ยวนะคะ อะไรนะคะประชุมเหรอคะ
ร้อน ไม่ต้องไปประชุมไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะร้อน ร้อน
คุณ
ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวเราต้องแบ่งฝ่ายแล้วล่ะนะ ใครจะอยู่ฝ่ายเสมายกมือขึ้น เสมากดหนึ่งวรยากดสอง
ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์คุณวรยาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายหลายๆคนก่อนได้ไหม
เดี๋ยว ร้อน สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยผ่านทางหลากหลายช่องทางเลยนะครับผมยังอยู่กับเสมานะฮะวันนี้อาจจะไม่ใช่คนดีคนเดิมนะครับเพราะว่ามีเรื่องจะต้องเคลียร์
ค่ะ เตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ
ร้อนไงก็บอกแล้วร้อนบอกแล้วหลังบ่ายสามเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน วันนั้นต่อเวรการมีเรื่องอะไรอ่ะผมไม่ทราบนะมีคนมาเล่าให้ผมฟังทีหลัง
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
มีเรื่องอะไรคุณวรยามีเรื่องอะไร
ดิฉันไม่ได้มีเรื่องอะไรดิฉันถามว่าถามคุณอิสรีว่าทัก
ฮะ มีเรื่องอะไร อย่าพูดชื่อนี้
ถาม
ไม่ได้
ถามคุณ
ไม่ได้
ถามคุณออ่างอ่ะ
ถามคุณจุดๆไป
อ่ะถามคุณจุดๆว่าทักทายกันหรือยัง
อ่า แล้วไงแล้วคุณออ่างคุณเขาว่าไง
<laughs> คุณจุดๆคุณออ่างก็ทักกันแล้ว
ทำเสียงงี้เหรอเขาทำเสียงงี้ใส่คุณเหรอ
แล้วถามว่าทักกันว่าอะไร
อ๋อ
ถามว่าทักว่าจุดจุดจุดชุดอะไรอ่ะแม่ชีเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ใช่อ่ะผมพูดผมพูดผมยอมรับผมลูกผู้ชายผมแซวเขาบอกว่าชุดเหมือนแม่ชีเลยแต่คุณต้องเห็นสภาพเต็มๆของเขาคือเขาใส่ข้างล่างเป็นชุดแบบกระโปรงยาวมันมันก็ดูน่ารักดีแต่เราก็แซวเขาไงก็ด้วยความที่เป็นเป็นเพื่อนกันถึงแม้ว่าผมจะไม่คิดกับเขาว่าเขาเป็นเพื่อนผมก็
เอ อ เออ ค่ะ อ่า แอะไม่คิดเป็นเพื่อน
ก็ไม่รู้จัก เป็นคนไม่รู้จัก
เอ
เออเป็นอลิกัน
อ ไม่แล้วแล้วแล้ว
อยากจะพิมพ์มาอีกพี่พระเคอินน่ะ
แล้วพูดถึงว่านะคะเขาเอ่อคุณจุดๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมาฟ้องมาฟ้องวริยาเนี่ยแล้วจะมาให้เรียกพี่เสมาพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
ผมอายุเยอะกว่าเขาแต่เขาชอบคิดว่าเขารุ่นเดียวกับผม เขาเรียกเพื่อนผมแต่ละคนเนี่ยพี่คะพี่อย่างงู้นพี่คนนี้ มาเรียกผมไง
เออเรียกว่าอ้าย
ก็อย่างที่คุณได้ยินแหละอย่างที่คุณได้ยินแหละออกอากาศอ่ะก็เรียกผมอย่างนั้นน่ะเออ เออก็เรียกผมอย่างนั้นน่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราสู่รายการ HEY TRAFFIC กันก่อนดีกว่านะ
มีเหรอรายการนี้ยังมีอีกเหรอ รายการมีให้ทับปีกเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอูมีหลายคนนั้นบอกว่าเตรียมออกศึกเลย
เอออย่าพูดชื่อนี้นะอย่าพูดชื่อนี้ผมได้ยินนะสวัสดีคุณชยานิดอีกรอบหนึ่งครับผม
อ่า ค่ะ
สวัสดีคุณวัชรพงศ์สวัสดีคุณระพีสวัสดีคุณพระเกอินสวัสดีคุณอภิชาติสวัสดีคุณสุนทรครับผม
ค่ะ
เอ่อ คนเกิดปีเสือต้องเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมทุกคน แต่อิสลีวันนั้นบอกผมว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อ่ะแล้วมันปีเสือตรงไหน อ่ะตอบ เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้หลอกผมเรื่องพศที่เขาเกิดนะเขาก็ต้องมึนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ
อา
สวัสดีตอนบ่ายครับคุณชน คุณชนลาดอ่าผมจำคุณได้ละ
<chuckles> จำจำชื่อได้แล้ว จำได้แล้ว
คุณชนลาดสวัสดีครับบอกว่าสวัสดีดีเจทั้งสองท่านแถวนนทบุรีแดดร้อนแรงมาก
ค่ะ อาตอนนี้ตอนนี้คลองเตยพระรามสี่ก็ร้อนมาก <chuckles>
ครับผม เห็นไหมสองพันห้าร้อยสามสิบคือเสือครับแต่เป็นเสือหาย มันไม่ใช่ปีเสือแล้วผมเป็นพี่เขาตั้งปีนึงแล้วทำไมเขาไม่เรียกผมว่าพี่อ่ะแล้วเขาเรียกเพื่อนผมว่าพี่หมดเลยอ่ะ
นี่ นี่ คุณเรียกเรตติงขึ้นเลยนะตอนนี้เนี่ย อื้อฮือ
ผมไม่สนใจเรตติ้งแล้วผมสนใจออ่างคนนั้นคนเดียวเนี่ยแล้วจะให้ผมไปจัดรายการคู่กับเขาว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
เออเขาก็
อย่าไปพูดถึงเขาขนาดเขาต่อเวรเขายังนินทาผมแล้วนะแล้วมีอีกเรื่องนึงนะผมจะบอกให้นะ
เขาไม่ได้นินทา เขาพูดถึงเฉยๆ
วันนั้นพูดถึงกับคุณวรยาช่วงดึกไปพูดถึงกับคุณลานบุญกับพี่ลานบุญของผมอะ
อือฮึ ว่า ว่าอะไร
พี่ลานบุญคนซื่อๆอะอันนั้นลานบุญอันนี้ลานวัดอะ
<chuckles>
เขาไปพูดกับพี่ลานบุญพี่ลานบุญถามว่า ได้ดูไหมเนี่ยเขาจัดรายการคู่กับคุณวรยาเขานั่งคู่กันในห้องส่งนั่งยังไงเพราะว่าที่มันแคบ
อะฮะ ค่ะ อืม
อิสรีตอบว่าอะไร
ว่าอะไร
อ๋อไม่ได้ดูแต่รู้หมดเลยนะไม่ได้ดูนะแต่รู้นะก็เขาก็จัดเป็นช่วง HEY TRAFFIC เขามีจอสองจอแยกกันเขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องเดียวพี่ลานบุญเขาหมายถึงว่าเวลาจัดคู่กันช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยเขานั่งคู่กันในห้องส่งเขานั่งกันยังไงเขาไม่อึดอัดกันเหรอเพราะว่าที่มันแคบแต่อิสรีบอกไม่ได้ดูแต่ว่าช่วง
อา อือ ๆ ๆ ๆ
HEY TRAFFIC เขาจัดเป็นจอสองจอแยกกันรู้หมดเลยแต่ไม่ได้ดู
<chuckles> ใจเย็น ๆ ใจเย็น ๆ นะคะ อันนั้นอันนั้นคือลานบุญ
ไม่เย็น ไม่เย็น
อันนี้ลานบาปนะเนี่ย <laughs>
สวัสดีสวัสดีคุณวิวัฒน์ครับสวัสดีคุณมิกกี้ครับสวัสดีหลายๆท่านเลยนะครับผมสวัสดีคุณธนสิทธิ์ด้วยครับผมนะ
ค่ะ <laughs> เป็นการ จริง ๆ เป็นการแสดงค่ะ สองคนนี้เขา ร รักกันมากนะ รักกันมาก ๆ
ดูหน้าผมดิ
<laughs> มาๆๆ
ดูหน้าผมดินะฮะอ่ะจราจรไหม
ๆ อะ มาจราจรเอาที่ไหนก่อน
เอาไหมจราจรอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูยอดนะเดี๋ยวดูยอดนะพอรายงานจราจรยอดลดอ่ะเดี๋ยวดูนะแต่เดี๋ยวพอนินทาอิสรีนินทาบอสอ่ะเดี๋ยวยอดขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูนะอ่ะทุกคนแคปไว้เลยแคปไว้เลยเดี๋ยวหาว่าเสมาโมทุกคนแคปไว้ตอนนี้ยอดคนดูเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวคุณดูนะตอนที่ผมรายงานจราจรนะยอดตก
อะฮะ อา
อ่ะไม่เชื่อนะอ่ะเริ่มรายงานจราจรมาสวัสดีคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียครับผมรายงานจราจรมา
เอาที่ไหนดีเอาที่ไหน
ถนนรัชดาภิเษกครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทยังติดอยู่นะครับแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมนะดูท้าย
ค่ะ อ้าวทำไมเสียงมันแบบว่าเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ฮะ
แล้วคุณเป็น Bipolar หรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ผมว่าผมใกล้แล้วแหละ
เออ เมื่อกี้ยังแบบโมโหอยู่เลย อยู่ ๆ มาเสียงเรียบแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเร
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมยอดลงเห็นไหมเห็นไหมอ่ะคุณดูเดี๋ยวหาว่าผมโม้ตอนเมื่อกี้นะที่ผมแบบไร้สาระนะตอนที่ผมโมโหนะตอนที่ผมฉุนเฉียวนะยอดขึ้นพอผมมาเนี่ยกลับเป็นผู้เป็นคนเนี่ยยอดตก
เออ
คือยังไงผมต้องฉุนเฉียวตลอดเวลาเหรอ
เสียงต้องขึ้นตลอดเลย
ผม
<laughs>
<laughs>
นี่คนพิมพ์กันมาเยอะมากเลยนะ คุณพิมพ์กันมาเยอะเลยนะคือ
สวัสดีคุณอนุวัฒน์ครับสวัสดีหลายๆท่านครับผม
คุณคุณน่ะไม่ได้เป็นแค่ Bipolar คุณเนี่ยเป็นแบบหลาย
อืม
Polar มากเลย เพราะว่าในช่วงศูนย์ข่าวจราจรคุณก็จะอีกเสียงหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะตอนเนี้ยจริงๆผมไม่รู้เลยนะ
อืม คุณน่ะเอาแบบที่บ้านเนี่ย แล้วก็มาระบายในที่ทำงาน อุ๊ยตายแล้ว
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
อันนี้ก็มาเขย่าเสาเรือนบ้านผมอีกแล้วนะแล้วน้องก็ค้างหน้าแผนที่ไว้ให้เนี่ย
อาๆๆ
แล้วก็คิดในใจพี่เอาไงพี่จะรายงานต่อไหม <laughs> ผมจะได้สับซีนคู่พี่เอาไงฮะ
อ เอามาจราจรจราจร
อ่ะ รัชดาภิเษกนะครับอย่างที่บอกว่ามุ่งหน้าไปอโศกสุขุมวิทยังติดอยู่ครับแล้วก็มีท้ายแถวอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลเมตรนะช่วงเวลานี้ส่วนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยติดนะแล้วก็ท้ายยาวแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสะสมนานาใต้ทางด่วนเพลินจิตอโศกมนตรียังได้ตามรอบไฟนะบริเวณแยกอโศกเพชรบุรีฝั่งที่มาจากพระรามเก้าก็ยังมีท้ายสะสมฝั่งที่มาจากอโศกสุขุมวิทก็ยังชะลอตัวนะครับด้านบนสะพานตากสินยังติดอยู่ครับแล้วก็ยังมีท้ายอยู่ถนนกรุงธนบุรีก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินต้องผ่านพ้นแยกสุรศักดิ์เข้ามาสาทรเหนือก่อนนะครับถึงจะดีขึ้นส่วนตัวสาทรเหนือเองก็จะมีชะลอตัวครับบริเวณแยกนรินทร์นะครับแยกวิทยุยังใช้การได้ฝั่งถนนวิทยุที่จะมุ่งหน้ามาตัดพระรามสี่แยกวิทยุฝั่งนี้จะหนาแน่นแล้วก็มีท้ายสะสมมากกว่าสาทรเหนือสาทรใต้ชะลอตัวแยกนรินทร์ชะลอตัวแยกสุรศักดิ์นะครับราชดำริมาจากตัดสารสินมุ่งหน้ามาทางด้านของสารแดงติดอยู่ครับท้ายแถวสะสมก่อนถึงตัดสารสินส่วนฝั่งกลับการชะลอตัวมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกราชประสงค์ยังเคลื่อนตัวได้ช้าต่อเนื่องไปทางฝั่งแยกประตูน้ำยังเคลื่อนตัวได้ช้าพระรามหนึ่งชะลอตัวแยกเฉลิมเผ่าปทุมวันหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นพญาไทสะสมก่อนถึงสามย่านตัดพระรามสี่ฝั่งกลับการแยกปทุมวันท้ายแถวยังสั้นชะลอตัวแยกราชเทวีผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นทั้งสองด้านยอดตก
ค่ะ <laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปที่พญาไทคุณคุณพูดถึงพญาไทพอดีเลยนะ คุณวันลบคุณวันลบสวัสดีค่ะ
มีสายมีสายเอาคุณบรรลบคุณบรรลบ สวัสดีครับคุณบรรลบ
สวัสดีครับ
คุณวันลบมาเบรกอารมณ์คุณเสมาใช่ไหม
สวัสดีครับ ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ใช่ ได้ข้อยุติยังครับ
<laughs> ยังเลย
ยังไม่ได้เลยพี่อ้าวพี่วันลบดูเดี๋ยวเป็นพี่วันลบพี่วันลบโมโหเวล่ะ ฮะ
ไม่คุณพี่
ไม่ไม่รู้ว่าเขาโกหกผมเรื่องพศที่เขาเกิดหรือว่าเขาโกหกหรือว่าเขาไม่อยากเรียกผมว่าพี่ก็ไม่รู้ไอ้คุณออ่างเนี่ย
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวรยานี่ก็งงไปด้วยนะเนี่ย
พี่นินทาผม
อ้าวก็คุณเสมาหน้าเด็กไง
อ่าแต่เป็นข้อดีข้อดีอ่ายิ้มได้เลยยิ้มได้เลย
เราทำให้โลกน่าอยู่ครับไม่ทะเลาะกัน
อ่า <laughs>
สันติสันติ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้าพญาไทคุณวันลบก็คือหาสปอนเซอร์ที่โรงพยาบาลมาให้จสร้อยหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าคุณวันลบอยู่รู้สึกจะสนิทกับที่โรงพยาบาลต่างๆอยู่นะคะ
เป็นกู้ภัยเป็นกู้ภัย
ไม่เป็นไรครับวันนี้ที่สี่แยกปทุมวันมีเวทีมวยครับ
อ๋อเดี๋ยวเปิดอีกเวทีหนึ่งฮะที่ตึกไทยเปิดอีกเวทีหนึ่ง
โอ้
เชิญเลยพี่วันลบเชิญเลย
ครับการจราจรไปได้ตามรถไฟนะครับแต่รถต้องเยอะ
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพอเห็นเวทีมวยแล้วก็เขาเทสแสงสีเสียงโอ้โหยืนดูกันเต็ม
ครับ อ๋อครับผม
อืม
แล้วก็น่าจะชมฟรีครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ หอศิลป์กรุงเทพด้วยอยู่บนสกายวอล์กด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็ใจเย็นๆกันนิดนึงวันนี้พระอาทิตย์ทำงานสุดยอด
อืม แดดแรง
พระพระอาทิตย์ทำโอหรือเปล่าเนี่ยนะร้อนเหลือเกิน
ตอนนี้หายไปแล้วครับท่านลาป่วยแล้ว
<laughs>
แต่โหวันนี้ครีมกันแดดเยิ้มหน้าเป็นสังขยาเลย
อ๋อเหงื่อแตกเลยเหรอครับร้อนขนาดนั้นเลยเนาะ
สุดครับถ้าถอดเสื้อขับรถได้ผมถอดแล้วจริงๆถ้าไม่โดนอนาจาร
โอ้อย่าเลยพี่ เนี่ยตอนนี้ผมก็ร้อนเหมือนกันเนี่ย
อากาศหรือว่าสถานภาพอารมณ์ครับ
ในใจผมเนี่ยในใจผมเนี่ยร้อนไปหมดแล้วเนี่ยร้อนแรงด้วยตอนเนี้ย
ใจเย็น
<laughs> มันเป็นการแสดงคุณวันลบจริงๆเขารักกันในใจเขาเจอกันนี่โอ้ยโหกอดก็หากันเลยแหละ
ไม่มีอะไม่มีอะไม่มีอะ ระยะห้าร้อยเมตรสบตากันก็ สายฟ้าผ่าแล้วไม่มีอะไม่มีอะ
ไม่เป็นไรครับทีมกู้ภัยคลองเตยอยู่แถวนั้นเดี๋ยวให้
<laughs>
ไป standby รอ
ถ้าพี่วันลบได้รับแจ้งเหตุอ่ะพี่วันลบต้องมารับผมก่อนนะถ้าทิ้งน้องแล้วไปรับออ่างก่อนนี่ผมไม่ยอมนะ
เออต้องต้อง
เอาผมไม่ยอมนะ
คือถ้ามามีรถคันเดียวเนี่ยคือสองคนได้ไหม
เออคุณต้องมารับผมก่อนนะ
สองคนไม่ได้ใช่ไหมสองคนในรถคันเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
อ่าผมเป็นคนเป็นกลางครับ
อืม
ไม่ได้เดี๋ยวตีกันบนรถไม่ได้เดือดร้อนเจ้าหน้าที่อีก
อ่าเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
เชิญครับ
ค่ะ
วีมาสะพานหัวช้างตอนนี้ท้ายแถวถึงปทุมวันแล้วนะครับ
โอ้ยาวแล้วนะอืม
อืม
ยาวแล้วครับยาว
ครับครับ
อ่าจอดรถรายงานเลยมาเป็นกรรมการห้ามศึกไว้ก่อน
<laughs>
ขอบคุณมากพี่วันลบ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะคะคุณวันลบ
ขอบคุณพี่วันลบนะไม่งั้นคงขึ้นมากกว่านี้คุณคุณผู้ฟังน่ารักมากเลยนะหลายท่านนะ
<laughs> ช่วยเบรก ช่วยเบรกช่วยเบรกอารมณ์กันนะ
คุณคุณดูคอมเมนต์ใน YouTube ดิ
อ่าฮะ
หลายท่านพยายามจะยุยงส่งเสริมนะให้ตีกันต่อนะหลายท่านก็พยายามยับยั้งห้ามใจ
เออ เนี่ย มีแต่คนชอบเนอะทำไมล่ะ
เอ่อพยายามห้ามผมอยู่
คุณชยนิตบอกว่าขำจนเจ็บคอเลยค่ะ
นะฮะ
<laughs> คือยังไงขำมากเลยเหรออืม
เขาจะเจ็บคอเลยเหรอ เอออ๋อเนี่ยพี่วันพี่วันพี่วันดูจะเป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะเท่าที่อ่านมานะ
ค่ะ แสดงก็ไปหามา
ให้ความรู้มานะบอกว่าเป็นไปได้นะปีเสือปีสองเก้าเนี่ยเกิดปีสามสิบมีนาเอ้ยเกิดสามสิบมีนาพอต้นหนึ่งเมษาสองเก้าอ้าวงงเลยทีนี้
อาจจะเป็นคาบเกี่ยวกันไงช่วงเดือนเอ่อมีนาเมษามันก็อาจจะไม่เข้าสู่
อ๋อเขามีเขามีแบบนับไทยนับจีนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นับสากลนับแบบ
ใช่ อย่างอย่างดิฉันเนี่ยเกิดมกราใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นอีกอีกเอ่ออีกแบบหนึ่งอะเนาะ
นับแบบไทยนับสากลเนี่ยหรอ อืม อะไรของคุณวรยาเนี่ยงงหนักกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย
หมายถึงว่าคือมันจะต้องเดือนเมษาเมษาถ้าเป็นแบบไทยจะต้องแบบเข้าสู่ปีอีกปีหนึ่งอะไรแบบนี้นะเออช่างมันเถอะคุณไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
บั้งไฟไหมวันนี้มีใครอยากฟังบั้งไฟคุณ
<laughs> เออทำไมคุณชอบนี่หลายคนชอบมากเลยมันมีคนมาถามกันหลังไมค์เยอะมากว่า
อ๋อนี่ไงหลายท่านเลยนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นหัวปีท้ายปีมีปีเอ่อปีจีนปีไทยปีสากล
ค่ะ อ่าใช่ใช
อ๋อจริงเหรอโอ้
่อืม
แล้วเวแล้วเวลาเราเอาแล้วเวลาเราบอกเขาอย่างเงี้ยว่าเราเกิดปีอะไรเราต้องเราต้องนับตามเลยปีไทยปีจีนหรือปีสากลอ่ะ
คือคุณดูปีเกิดในใบของคุณสิคุณปีอะไรล่ะเขาก็นับตามนั้นแหละ
โอ้โหคุณชยานิดนี่ top form อีกแล้วอ่ะ
เนอะ
คุณออ่างเกิดมกราเลยเป็นนักษัตรเป็นปีเดียวกับปีสองเก้าอ้าว
อ่าใช่ดิใช่ใช่จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะคะ
อ้าว เขาเปิดเกิดมกราแสดงว่าเขาเกิดปีสามสิบถูกต้องไหม เขาเนี่ยเขาเนี่ยตัวเสมาเนี่ยตัวตัวเสมาเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นนักษัตรไงคุณ อันนี้จะมาเถียงกันเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็มันนักสัตว์เดียวกันแต่มันคนละปีไหมเพราะฉะนั้นผมเป็นพี่เขาดิเขาต้องเรียกผมว่าพี่ดิ วันนั้นเขาเรียกผมว่าอะไรเขาอยู่กับคุณน่ะคุณวรยาแล้วคุณก็ไปส่งเสริมให้ท้ายเขาขนาดฟ้องครูไก่แล้วครูไก่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรน้องเลยจะบอกให้
ดิฉันส่งเสริมเหรอไม่ดิฉันแค่บอกว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรน้องเลย มาเลยคราวนี้มากันเต็มเลยเดือนอ้ายเดือนยี่ปีไทยปีจีนปีสากลเอาละเอาเปิดอีกรายการไหม
<laughs> เออ คนชอบคนชอบ
เอาไว้
<laughs> เออ หลายคนชอบนะทำไมอ่ะหลายคนชอบมากเลยเนี่ยเข้าไปดูใน
เออ
Facebook สิ
เหนื่อยใจจังสวัสดีคุณอุษาครับสวัสดีคุณปุณครับผมสวัสดีคุณชมาพรครับสวัสดีคุณเธอจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไปครับผมสวัสดีคุณคุณชายคากิลีนเหรอครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับบอกว่าคู่พระคู่นางทั้งสองรายการนี้มาหายง่วงเลยครับผมเออตื่นเลยใช่ไหมครับตอนนี้
<laughs> สนุกเลย
เออแล้วก็คุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจรายงานสมุทรปราการบอกว่าสามสิบสามองศานะมีเมฆเป็นบางส่วนด้วยครับผม
<laughs> ค่ะ อา ใช่ตอนนี้ที่คลองเตยพระรามสี่เนี่ยพุ่งไปที่ สามสิบสี่ องศาแล้วนะ รถ
อืม
รถก็ร้อนแรงเหมือนกันนะคุณ คุณดูพระรามสี่ให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันว่าเส้นทางที่จะไปจัดงานสวนลุมเนี่ยนะคะ เนื่องจากมีงานกาชาดเนี่ยมี
อืม
เอ่อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปเตรียมแล้วล่ะไปเตรียมจัดของกันตอนนี้เป็นไงบ้างพระรามสี่
ครับตอนนี้ถนนพระรามสี่แถวแถวสวนลุมคือฝั่งพระรามสี่ยังใช้การได้นะครับยังได้เรื่อยๆอยู่นะทั้งไปทั้งกลับเลยฝั่งที่หนาแน่นเนี่ยจะเป็นโซนราชดำริซะมากกว่ามาจากสารสินเนี่ยท้ายอยู่ก่อนถึงตัดสารสินครับมุ่งหน้ามาสารแดงเนี่ยติดอยู่นะแล้วทางฝั่งวิทยุเองก็ดูจะชะลอตัวมาจากสารสินที่จะมุ่งหน้ามาตัดพระรามสี่บริเวณแยกวิทยุส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนตัดเพลินจิตเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางฝั่งราชดำริด้านที่จะมุ่งหน้าไปราชประสงค์ประตูน้ำด้านนี้ยังหนาแน่นอยู่แล้วก็มีท้ายแถวสะสมเช่นเดียวกันครับส่วนทางฝั่งสารสินเองนะครับช่วงเวลานี้ก็ดูจะหนาแน่นนะมุ่งหน้ามาตัดวิทยุก็ติดนะครับดูสิครับท้ายแถวค่อนข้างยาวอยู่ก่อนถึงตัดหลังสวนนะครับท้ายแถวฝั่งนี้ส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวครับมุ่งหน้ามาทางด้านของตัดราชดำริฝั่งนี้ก็เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นแล้วเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้อง
คุณชมาพรนะรายงานถนนพระรามสามมาบอกว่าถนนพระรามสามขาเข้าและขาออกรถหนาแน่นจ้าคุณเสมาเดี๋ยวผมไปดูให้นะพระรามสามน่าจะเป็นช่วงช่วงแถวไหนเอ่ยที่บอกว่าหนาแน่นห้าแยกไหมครับห้าแยกนรนองไหมหรือว่าเป็นช่วงแถวแถวเจริญราษฎร์แถวแถวฝั่งที่มาจากถนนตกตรงนี้ไหมครับเห็นว่าขึ้นเป็นสีแดงๆอยู่ขอบคุณมากนะครับคุณชมาพรคุณปุณบอกว่าคุณวรยากับเสมาเหมือนเหมือนช้างศึก
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> ทำยุทธหัตถีกัน <laughs>
โอ้แต่ละท่านก็ช่างเปรียบเทียบเนอะเอาใน TikTok กันบ้างนะครับคุณเมเมซิการนะครับคุณภูมิปากช่องคุณแพรวาคุณนิซังนะครับ
อา
บอกว่าสวัสดีครับคุณเสมาและคุณวรยาสวัสดีครับผมในหลากหลายช่องทางเลยนะครับแล้วก็ใน
ค่ะ
YouTube นี่รู้สึกจะคึกคืนเป็นพิเศษนะทุกคนยังเดือนอ้ายเดือนยี่กันไม่จบเลยนะ
<laughs>
ยังจะมีปีไทยปีจีนกันอยู่นะ เออเขาบอกว่าสรุปหกโมงเย็นมารู้เรื่องค่ะตอนนี้ดีเจจุดๆๆอาจฟังอยู่ เขาไม่ฟังเขาไม่ฟังนะแต่เขารู้ทุกเรื่องนะบอกว่าช่วง Hey Traffic เป็นยังไงอ๋อไม่ได้ดูค่ะแต่รู้หมดแล้วไปไปเมาส์กับพี่ลานบุญนะเขาเป็นแยกซีนกันเขาเป็นจอสองจอเขาไม่ได้นั่งคู่กันเขามีอยู่ข้างหลังรู้หมดแต่บอกแล้วอะไรไม่ได้ดู
<laughs> เออ กลัวเสียฟอร์มไง กลัวเสียฟอร์มไม่ได้หรอกนะ
วันนี้คุณเสมาจะเก็บข้อความหมดไหม ไม่หมดครับสารภาพเลยครับไม่หมดวันนี้ข้อความเยอะนะครับเก็บไม่หมดจริงๆต้องกราบขออภัยนะครับผม
อืม ค่ะ
อ่ะมี ข้อมูลตรงไหนที่สอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมไหมคุณวรยาช่วงนี้
ค่ะก็ต้องเน้นย้ำเส้นทางกาญจนาภิเษกกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เหมือนจะยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ
ตรง
เช่น อ่า พระรามสอง
พระรามสองฝั่งขาเข้าขาออกเนี่ยจะมีชะลอตัวแถวช่วงบริเวณต่างระดับพระรามสองนะก็ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทั้งสองด้านเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นแล้วก็รวมไปถึงกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ท้ายแถวยังค่อนข้างยาวนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณหน้าด่านบางขุนเทียนหรือว่าต่างระดับพระรามสองเนี่ยนะครับดูแล้วยังมีท้ายสะสมอยู่นะก็ประมาณสักสิบกิโลเมตรนะเห็นจะได้นะเพราะว่าวัดจนถึงตรงนี้มันก็เก้ากิโลเมตรกว่าแล้วอะถ้าสุดอ่านี่ไง
ค่ะ ค่ะ
สิบจุดแปดแปด กิโลเมตรนะครับช่วงเวลานี้มุ่งหน้าลงทางด้านของหน้าด่านบางขุนเทียนตรงบริเวณต่างระดับพระรามสองเนี่ยติดยาวเลยนะส่วนฝั่งกลับกันเคลื่อนตัวได้ก็แนะนำใช้สุขสวัสดิ์ดีกว่านะครับใช้ทางกาญจนาภิเษกมาจากสะพานกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ลงบางครุลงสุขสวัสดิ์ไปใช้สุขสวัสดิ์เข้ามาทางพระรามสองแล้ววิ่งพระรามสองมาทางด้านของแสมดำจะดีกว่าก็จะมีหนาแน่นผ่านพ้นแยกหัวกระบือมาทางด้านของต่างระดับพระรามสองแล้วก็บริเวณช่วงต่างระดับพระรามสองเล็กน้อยถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปก็ใช้การได้แล้วส่วนฝั่งกลับกันเริ่มชะลอตัวเหมือนกันครับก่อนถึงแสมดำเข้ามาทางด้านของต่างระดับพระรามสองยังเคลื่อนตัวได้ช้าถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปใช้การได้ดีขึ้นเอกชัยบางบอนจะมีสะสมแถววัดโพแจ้ชะลอตัวเล็กน้อยนะครับที่หนาแน่นจะเป็นช่วงแยกบางบอนห้าท้ายแถวเริ่มสะสมยาวขึ้นผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาก็ใช้การได้ดีขึ้นแล้วเช่นเดียวกันหลีกเลี่ยงมาใช้วงแหวนอุตสาหกรรมก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่อยากไปติดตรงบริเวณหน้าด่านบางขุนเทียนต่างระดับพระรามสองของบางพลีสุขสวัสดิ์จุดนี้นะครับก็สามารถเลี่ยงไปใช้วงแหวนอุตสาหกรรมนะครับลงทางด้านของสุขสวัสดิ์ตอนนี้ยังเคลื่อนตัวได้ในทุกด้านนะลงสุขสวัสดิ์ก็ยังใช้กันได้ลงพระรามสามก็มีท้ายแถวสะสมอยู่เล็กน้อยนะครับท่านใดจะเลี้ยวซ้ายออกไปทางฝั่งพระรามสามที่จะมุ่งหน้าไปนางลิ้นจี่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ครับส่วนท่านใด
อืม อ้อ ค่ะ
จะเลี้ยวขวาก็ต้องรอตามรอบจังหวะสัญญาณไฟครับส่วนอีกด้านหนึ่งที่มาลงปู่เจ้าสมิงพรายยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับอีกจุดหนึ่งที่มาเชื่อมกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ก็ยังใช้การได้เช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ นี่ก็ในช่วงที่คุณจัดรายการกับดิฉันก็บุคลิกที่หนึ่งนะ HEY TRAFFIC ก็บุคลิกที่สอง
อืม
เดี๋ยวไปบุคลิกที่สามในช่วงหลังจาก
อืม
สิบหกนาฬิกา
สรุปผมเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> หลาย หลายสิ่งมาก คุณเป็นนักแสดงค่ะ
สรุปเป็น
คุณเป็นนักแสดง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เส้นเพชรเกษมขาออกมีรถเยอะพอสมควร
ค่ะ
ฝั่งกลับกันขับสบายจ้าคุณสวยมาก
<giggles> ดิฉันอยากชื่อนี้จังเลยอ่ะ
คุณสวยมาก คุณเสมาหรือเปล่าครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> คุณสวยมาก
เออขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะหลัง
ค่ะ
สิบหกนาฬิกากับช่วงศูนย์ข่าวจราจรนะครับช่วงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา